พบกันอีกแล้วนะคะกับเครื่องดื่ม All Cafe ในเซเว่นเป็นเมนูที่ออกใหม่นะคะสามตัวมาดูตัวแรกเลยค่ะ corn milk ลาเต้ราคา สี่สิบ บาทนะคะข้างบนนี้จะเป็นลาเต้ข้างล่างจะเป็นนมข้าวโพดไปกลิ่นหอมอยู่นะมันจะคล้ายๆนั้นกาแฟนมมันไปชิมอืมหวานข้าวโพดมากหอมคำแรกก็คือกลิ่นของกาแฟคือตีขึ้นมาเลยมันจะมีรสขมแล้วก็มีความหวานจากนมข้าวโพดอร่อยใช่ให้ความลงตัวที่อร่อยมากนะเต็มสิบให้เก้าแต่เราอ่ะไม่กินกาแฟเรารู้สึกว่ามัน dark มันขมปากแต่ถ้าสายกาแฟก็คือแบบอุ้ยเจ๋งจนไปลองป้าสองจ้า corn cheese ปั่นจ้ามีแครกเกอร์ข้างบนด้วยข้าวโพดปั่นเอ่อข้าวโพดอบเนย feel นั้นหอมมากอืมแครกเกอร์ชีส
แครกเกอร์ชีส
อร่อยนะ
เค็มๆนัว
มันก็คือ feel นมข้าวโพดข้าวโพดปั่น feel นมข้าวโพดปั่นนะทุกคน และตรงนี้มันจะเป็นแครกเกอร์ชีสไงกินเข้าไปมันจะมีความหอมชีสหน่อยๆ กรอบมันอร่อยจำ texture ของนมข้าวโพดมาปั่นเป็นน้ำแข็งอะก็
ๆมัน soft ลงไหม
soft ลงค่ะ อันนู้นกลิ่นมันจะหอมกว่าเข้มข้นกว่า มีความหวานแต่ว่าไม่ได้หวานมัน ก็ทานได้นะง่ายๆแบบ joy ๆ อร่อยค่ะ เต็มสิบให้ประมาณ แปดจุดห้า ตัวนี้ ห้าสิบ บาทค่ะ ตัวที่สามจ้า ปังเย็น corn butter ได้กลิ่นของข้าวโพดเพราะนี่คือข้าวโพดท็อปปิ้งด้วยข้าวโพดแล้วก็ขนมปังคนแล้วนะ
เออ
กลิ่นหอมมากเลยนะ
ใช่แต่ฉันไม่แน่ใจว่าแต่ละฝั่ง
อือหือก็คือถามว่าจริงๆอ่ะไอตัวน้ำแข็งที่ว่าเขาบดมาตรงนี้ค่ะเราว่ารสชาติมันค่อนข้างที่จะจืดว่ามันอ่อนหวานไปหน่อยซึ่งทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเอามากินรวมกับข้าวโพดท็อปปิ้งมาให้ข้างบนอะค่ะคือเราว่ามันเข้ากันเพราะว่ามันนัวเพราะว่าข้าวโพดมันมีความหวานแล้วก็เมื่อถูกกับน้ำแข็งที่เขาบดมามันก็เลยแบบเออรสชาติแบบกลมกล่อมเราแนะนำว่าแบบให้คนไปเรื่อยๆทุกคนแบบเอาข้างล่างขึ้นข้างบนอะมันจะได้แบบ texture ที่แบบว่าเออหวานขึ้นหอมขึ้นอร่อยขึ้นแล้วก็รสชาติของข้าวโพดอะแบบโดดเด่นขึ้นมาอืมอร่อยนะอร่อยนะยิ่งคนยิ่งอร่อยอืมไม่รู้หรือมันเป็น texture ของเขาว่าแบบต้อง mix กันเรื่อยๆอันนี้เราให้เก้าเลยค่ะในความชอบส่วนตัวนะคะคือตัวนี้อร่อยกว่าแล้วก็คือทานเข้าไปแล้วจะได้ texture ของข้าวโพดที่ชัดกว่าทั้งสามตัวที่ทานมานะคะไปลองกันได้ห้าสิบห้าบาทเนาะห้าสิบห้าบาทในเซเว่นจ้ะไปบ๊ายบาย